เดี๋ยว EP นี้ครับ พามาทดลองทำ Isometric Creative กันหรือว่า Creative Isometric วะสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ได้ฝึกคอนเซปต์แน่นอนจะเป็นยังไงตามไปดูในคลิปได้เลยจ้ะ เข้ามาเจอกันใน Art Trick อีกแล้วครับ playlist ที่จะมาแชร์ trick ดีๆ เกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็ศิลปะกันไปแบบฟรีๆ ไม่มีกักเนื้อหาแน่นอน ดังนั้นขอความร่วมมือร่วมใจกันหน่อยครับ เห็นปุ่มด้านล่างนี้ไหมเนี่ยที่เขียนว่าติดตามกดให้หน่อยครับ จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆ ขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้าเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบตั้งใจจริง ๆ จะเข้าสอบจริง ๆ เลยเนี่ยผมแนะนำว่ามาเรียนกับพวกเราตัวๆดีกว่า ที่นี่ครับเลออาร์ตสตูดิโอตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9ข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียน เดินทางด้วยรถ MRT ลงสถานีสิรินธรข้ามสะพานสังฮีมาก็ถึงนะครับเพราะมาเรียนกับพวกเราแน่นอนว่าเนื้อหาก็จะไปไวกว่า แล้วก็ตรงจุดกับน้องๆแต่ละคนมากกว่าด้วยครับ แถมยังสนุกกว่าด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามครับ ถ้าน้องๆคนไหนไม่สะดวกเดินทางมาจริงๆเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปครับ เจอกับผมได้ที่ Art Trick นี่เกือบจะทุกสัปดาห์แน่นอน แต่ถ้าสัปดาห์ไหนไม่มาก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้มาต่อกันในเรื่องของ Isometric คราวที่แล้วได้สอน Isometric แบบยากไปแล้ว ซึ่งโอ้โหน้องบางคนอาจจะคิดว่าทำไมแม่งไม่เห็นหวือหวาอะไรเลยวะน่าเบื่อชิบเป่งไอ isometric เนี่ยอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นครับ เพราะว่าใน EP นี้เราจะมาว่ามาดีไซน์ลงสีให้ดูกันเรียกว่า Creative Isometric อันนี้ครับน้องที่ตึกก็ให้ทำกันเป็นการฝึกแนวคิด รวมกันระหว่างเรื่อง Isometric ที่เรียนจบไปแล้ว แล้วก็จะเริ่มปูพื้นฐานเข้า concept design ต่อไป ก็จะให้มาทำงานนี้ แต่พอดีใน Art Trick เนี่ยระหว่าง Isometric ที่สอนไปแล้วก็ concept design ก็สอนไปแล้วแต่ว่ามันแยกกันอยู่ ทิ้งช่วงนานเลยกลัวเนื้อหามันไม่เชื่อมต่อกันก็เลยไม่ได้ทำประจวบเหมาะครับ EP นี้มันว่างเลยเอามาทดลองทำกันให้ดู ลองดูไปตามผมแล้วกัน แต่ถ้าน้องๆคนไหนอยากฝึกทำเอง ไม่ต้องลอกผมครับให้ลองไปคิดธีมคิดคอนเซปต์จากสิ่งที่ตัวเองชอบมาครับบางคนอาจจะชอบวงดนตรีวงนั้น ตัวการ์ตูนตัวนี้ บางคนอาจจะมีสถานที่เที่ยวที่ชอบได้หมดครับ จะเลือกคอนเซปต์อะไรมาก็ทำได้ แต่ครับแต่พยายามลองดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดกูลองไม่ใส่ตัวละครหลัก ลงไปมันจะยังดูเป็นสิ่งนั้นคอนเซปต์นั้นๆอยู่หรือเปล่าวะสมมติอย่างบางคนจะทำวง Blackpink ลองไม่ใส่ลิซ่าลงไปซิลองไม่ใส่จีซูลงไปซิแล้วมันยังดูเป็น isometric ธีม Blackpink อยู่ไหมเรียกว่าเป็นการฝึกตัดทอนไปในตัว ตัดทอนผมบอกไปแล้วนะครับว่าคืออะไร ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูกันก่อน ในหมวด concept design หรือน้องบางคนเฮ้ยแบบผมชอบ God of War มากพี่อ่ะก็ลองไม่ใส่ตัวละครเอกลงไปเคโทสงี้หรือจำเป็นต้องใส่จริง ๆ จะจัดการยังไงให้มันดูเป็นภาพกราฟิก อันนั้นแหละคือการตัดทอน แต่ถามว่าอ่ะจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเองวาดเทพๆเองจะใส่เคโทสทั้งตัวลงไปเลยได้ไหมล่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเองวาดเหมือนหรือไม่เหมือน ที่เวลาเรียนเรื่องคอนเซปต์ใหม่ๆพวกพี่ๆเขาพยายามไม่ให้วาดสิ่งนั้นลงไป เพราะว่าเองมักจะวาดไม่เหมือนกัน ทีนี้พอมันวาดไม่เหมือนมันก็เรื้อนเลยไงดังนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าวาดเหมือนครับวาดลงไปได้ไม่ได้ห้ามกัน แต่ถ้าวาดไม่เหมือนเนี่ยผมให้ใช้หลักการเป็นการตัดทอนให้เหลือแค่รูปฟอร์มง่าย ๆ ที่สื่อถึงสิ่งนั้นธีมนั้นอยู่มันจะง่ายสำหรับพวกเองมากกว่า อะไรก็ได้เลยเกม กีฬาทีมที่ชอบ เอาที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถหยิบ detail มาใส่ไว้ใน isometric นี้ได้เยอะๆแล้วก็ชัดๆครับแต่สำหรับของผมที่ต้องทำให้ดูทั้งเพศชายและเพศหญิง ทั้งคนเด็กและคนแก่ ผมก็จะเลือกธีมที่ทุกคนรู้จักกันทุกเพศทุกวัยนั่นก็คือ Mario นั่นเอง ใครยังไม่รู้จักอีกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ
Mario!
เป็นเกมให้คุณเล่นได้ทุกเพศทุกวัย สิ่งที่ผมกำลังจะเอามาใส่ใน Isometric อาจจะเป็นฉากเด่นๆ ตัวละครเด่นๆ ในเกม Mario แต่จะไม่เอาตัว Mario มาใส่ลองดูซิว่ายังดูเป็นเกม Mario อยู่ไหม ให้เหมือนกับเรากำลังสร้างด่านอยู่นั่นแหละ ลองไปดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ งานนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นงานทดลองที่เรามาทำคอนเซปต์กันเนาะดังนั้น ผมอยากจะให้เป็นอะไรที่มันแบบง่ายๆ simple simple เอาไปใช้ได้เลย จึงได้เลือกหยิบเกม Mario มาเพราะว่าอะไรเนื่องจากว่ามันมีจุดเด่นที่มันค่อนข้างเยอะที่โชว์เอกลักษณ์ของตัว Mario ซึ่งจริงๆ ไม่ว่าคุณจะหยิบคอนเซปต์อะไรมา คุณควรจะต้องนำ element ดึงสิ่งที่เป็นจุดเด่นของคอนเซปต์นั้นออกมาให้ได้มากที่สุดอ่ะอย่าง Mario เองสมมุติว่าเราไม่ได้เอาตัวเอกหรือว่าตัว Mario เนี้ยมาใส่ไว้ในงานเลย มันก็ยังมี element อย่างอื่น ที่มันยังสื่อถึงเกม Mario ได้อยู่ อย่างผมยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นประมาณเนี้ยครับโอ้โหเห็นไหมมีเป็นแบบ 20-30 อย่างที่ดูก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือเกม Mario แน่ๆซึ่งอย่างอื่นก็มีเหมือนกันครับ สมมุติว่าคุณจะทำคอนเซปต์เป็นทะเลทราย มี element อะไรบ้างที่มันน่าเล่นก็อย่างเช่น ความเป็นสันทรายขึ้นมาหลาย ๆ ชั้น ความที่ดูเวิ้งว้าง พระอาทิตย์กระบองเพชรอูฐนู่นนี่นั่น ซึ่งจริง ๆ มันเยอะมาก แต่อยู่ที่ว่าคุณหา element พวกนั้นเจอหรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าคุณจะหา element ได้ 20-30 อย่างก็ตาม แต่เวลาเราเอามาใช้ในงานเนี่ยครับเราจะไม่ได้ใช้ทั้งหมด อาจจะหยิบออกมาแค่ 4-5 element ที่เราคิดว่าน่าจะใช้กับงานเราได้มากจริง ๆ หรือว่านำไปตัดทอนเข้ากับห้องหรือว่า space เราจริง ๆ อย่างในที่นี้ครับผมจะเล่นมันเป็นบล็อกบล็อกเนาะดังนั้น element อะไรที่มันเป็นบล็อกแล้วโชว์ถึงความเป็นมาริโอผมก็จะเอามาใช้ในงานเกือบทั้งหมดเลยอย่างเช่นบล็อกอิฐเอยบล็อก question mark ที่เวลาต่อยขึ้นไปแล้วกลายเป็นเหรียญอย่างเงี้ยผมก็จะหยิบมาใช้ หรือแม้กระทั่งสันแท่งอะไรต่างๆ ที่เวลามาริโอกระโดดขึ้นไปเหยียบอย่างเงี้ยก็จะเอามาใช้ด้วย เพื่อทำให้งานมันมีvolume ระดับสูงกลางต่ำให้เหมือนกับเกมมาริโอจริง ๆ ที่มาริโอจะต้องแบบกระโดดเก็บเหรียญนู่นนี่นั่น ซึ่งถ้ามันมีบล็อก question mark มันก็น่าจะมีเหรียญอยู่ด้านบนด้วยใช่ไหมเหมือนเวลาเราต่อยขึ้นไปปุ้งแล้วเหรียญมันก็กระเด้งขึ้นมา ผมไม่รู้ว่ามาริโอเดี๋ยวนี้ภาคใหม่ๆ มันยังมีไอ้บล็อก question mark นี่อยู่ไหมนะ แต่ว่าภาคที่ผมเคยเล่นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นครับอย่าว่าผมแก่เลย และ element หลักๆ ที่ลืมไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ element ท่ออันนี้ผมจะเก็บไว้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆของเกมมาริโอเพราะว่าไอตัวมาริโอมันเป็นช่างประปาใช่ไหมล่ะก็ต้องมีท่อหน่อยเว้ยในจินตนาการของผมที่ผมกำลังจะสร้างมันขึ้นมาเนี่ยคือเหมือนกับว่ามาริโอได้เดินทางตามด่านเลย เริ่มจากจุดเริ่มต้น มีเหรียญให้เก็บแล้วก็เจอศัตรู จนสุดท้ายเนี่ยก็จะไปชักธงในจุด finish หรือว่าจุดสิ้นสุดแล้วมันก็เดินเข้าปราสาทใช่ไหมดังนั้นผมก็จะมี element ของธงเข้ามาด้วย element ของตัวปราสาทเข้ามาด้วย เพื่อสร้างจุด finish ให้กับงานนี้ แต่เนื่องจากว่างานเราอ่ะมันไม่ได้เป็นแนวนอนหรือว่าแนวระนาบมันเป็นแนวสูงขึ้นไปดังนั้น ผมก็จะพยายามทำให้มันผจญภัยตั้งแต่ขั้นล่างไปจนถึงขั้นบนนะครับแล้วก็จะมีศัตรูตัวต่างๆเนี่ยโผล่เข้ามาในงาน อันนี้คือในจินตนาการของผม อย่างฐานที่ผมสร้างไว้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นชั้นล่างแล้วกัน ทีนี้ผมก็อาจจะ สร้างระยะของชั้น 2 ขึ้นไปสูงเท่าไหร่ลองไปกะกันเอาเองนะครับตามจินตนาการได้เลยไม่รู้จะสูงเกินไปหรือเปล่านะพอดีผมจะสร้างทั้งหมด3ชั้นเดี๋ยวลองกะระยะดูก่อนแต่ผมว่าน่าจะสูงไปว่ะไม่น่าพอชั้น3แน่ๆเลยนี่มัน7เซนนี่7เซนไม่น่าพอดังนั้นต้องลดลงมาหน่อยหรือว่าอาจจะเลื่อนฐานชั้นล่างลงมาเห็นไหมครับว่าเวลาจะทำงานเนี่ยไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆนะคิดภาพว่าอยู่ในหัวด้วยอย่างน้อยๆก็ภาพรวมๆอ่ะอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดผมจะสร้าง space ทั้งหมด3ชั้นแล้วพอลากมาถึงชั้น2เนี่ยแม่งรู้อยู่แล้วว่าชั้น3แม่งไม่พอแน่ๆจะไปฝืนลากทำไมก็ลบซะตั้งแต่ตอนนี้มันจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเกิดใครจะสร้าง isometric เนี่ยครับมีไม้ฉากไว้จะดีมากซึ่งทุกคนควรต้องมีอยู่แล้วนะมันจะมีอันที่มัน30องศาให้ใช้เลยตอนนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันให้มันได้3ชั้น โอเคตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด3ชั้นแต่จะสังเกตไหมครับว่าพอมันซ้อนทับกันเนี้ยมันดูแบนๆเนาะโดยเฉพาะไอ้ชั้น2เนี่ยมันโดนข้างบนบี้ข้างล่างบี้ space ที่มันเห็นมันเลยดูยิ่งแคบดังนั้นในตัวชั้น2เนี่ยครับผมอาจจะจัดการเปิด space มันนิดนึงพื้นที่มันอาจจะเหลือน้อยกว่าชั้นบนกับชั้นล่างหน่อยแต่จะเสริมความครีเอทีฟความสร้างสรรค์เข้าไปในพื้นที่อย่างเช่นชั้น1แม่งจะไปชั้น2ได้ยังไงวะอาจจะต้องกระโดดใช่ไหมผมก็อาจจะเอาแบบพวกบล็อกอิฐหรือว่าบล็อก question mark อย่างเงี้ยครับมาใส่เข้าไปเป็นช่วงๆให้มันดูเหมือนกับกระโดดขึ้นไปได้อันนี้เป็นแนวความคิดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลองใส่ดู ประมาณนี้ครับผมก็ทำกำแพงอิฐไว้ข้างหลังด้วยแล้วก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามาริโอแม่งจะปีนเนี่ยแม่งควรจะต้องปีนเก็บเหรียญดังนั้นทั้ง2กล่องเนี่ยครับผมก็เลยทำให้มันเป็นกล่อง question mark ไปเลยละกันแล้วก็ให้มันมีเหรียญอยู่ด้านบนด้วยจะได้ปีนปุ๊บปุ๊บเข้ามาชั้น2ตรงนี้ได้ทีนี้อะไรอีกบ้างที่มันเป็นจุดเด่นของเกมมาริโอนั่นก็คือท่อใช่ไหมแต่ว่าท่อเนี่ยมันก็มีทั้งสูงทั้งเตี้ยผมจะเอาเป็นท่อสูงใส่ไว้ในจุดที่คิดว่าน่าจะเด่นแน่ๆก็คือตรงแถวๆนี้ครับและในท่อมันชอบมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาไอ้ที่มันเป็นดอกไม้ไงดอกไม้กินคนอ่ะก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งของมาริโอที่พอเราเห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่เกมมาริโอแน่ๆก็จะเอาใส่เข้ามาด้วยแล้วผมแค่จินตนาการว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามาริโอมันจะขึ้นไปชั้น3ได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้แบบขั้นบันไดและน่าเบื่อและก็อาจจะเป็นการปีนตัวดอกไม้ขึ้นไปดังนั้นผมจะให้มันทะลุมาถึงชั้น3เลยนะครับดังนั้นเราก็จะมีกิมมิคอยู่1จุดจุดที่2ก็คือท่อจุดที่3ก็น่าจะเป็นตัวดอกไม้โอ้โหแค่นี้แม่งก็ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงละครับเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนแล้วกันใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงแล้ว space ว่างๆที่เหลือเนี่ยหลังจากที่เราใส่พวกจุดเด่นเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าตรงตำแหน่งไหนมันควรจะต้องใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคชั้นเนี้ยผม เติมตัวปราสาทเข้าไปเลยครับ ก็ถือว่าเป็นจุด finish และของด่านนี้ ก็เรียกได้ว่า element ต่างๆเนี่ยมันสื่อสารถึงมาริโอแบบเต็มๆอ่ะใครดูไม่ออกผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วอ่ะอันนี้ก็คือ element เด่นๆนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ควรจะต้องมี element รองๆที่มันหยิบจับมาจากความเป็นมาริโอใส่เพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความน่ารักเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะแข็งกระด้างครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะใส่เพิ่มเข้าไปนั้นก็คือพวกพื้นนั่นเองเนี่ยเรามีพื้นอยู่แต่ว่ามันยังเป็นพื้นโล่งๆถ้าเกิดจะไปใส่กระเบื้องมันก็โง่ไปอะดังนั้นผมจะเรียงไปเลยสมมุติว่าชั้นล่างนี่คือ step ง่ายกลางยากเวลาเปิดตัวมามาริโอด่านง่ายๆด่านแรกคืออะไรก็อาจจะเป็นแบบทุ่งหญ้าใช่ไหมครับด่านที่มันยากขึ้นต้องลงท่อมันก็จะเป็นด่านแบบพวกคุปปะที่มันมีฟงมีไฟนู่นนี่นั่นเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในปราสาทดังนั้นไอ้ชั้นบนเนี่ยผมจะทำเป็นพื้นกระเบื้องนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่พื้นกระเบื้องโง่ๆไงก็คือมีที่มาที่ไปไงแต่ถามว่าจริงๆวาดโง่ๆหรือเปล่าก็คือวาดโง่ๆนั่นแหละแต่มันก็จะเข้ากับตัวปราสาทนี้ด้วยอ่ะทีนี้พื้นหญ้าเป็นยังไงส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราไปถึงพวกด่านกระโดดมันจะมีพื้นหญ้าในลักษณะนี้ใช่ไหมอย่างนี้ก็เป็น element ที่เพิ่มความน่ารักแล้วก็เข้าธีมด้วยผมถึงบอกว่าเวลาทำงานเนี่ยพยายามหา element ของ concept เราขึ้นมาให้ได้เยอะๆครับแล้วมันจะทำให้งานเราเนี่ยเบาลงแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นด้วย ตัวโครงสร้าง isometric ของผมน่าจะเสร็จประมาณนี้นะครับแต่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าโอ้โหภาพรวมมันก็ยังโล้นๆโล่งๆอยู่เลยเนาะดังนั้นเราอาจจะสามารถแบบเติมพวกฉากหรือว่าตัวละครซึ่งบอกแล้วว่าไม่ใช่มาริโอแน่ๆใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาแล้วก็เติมเต็มพื้นที่ที่มันโล่งๆอยู่ได้ครับอย่างฉากเนี่ยผมว่าง่ายเนาะของมาริโอมีต้นไม้แล้วก็มีท้องฟ้ามีภูเขาเท่านั้นเองน่าจะชินตากันอยู่ว่าเป็นยังไงส่วนตัวละครที่ผมจะเติมเข้าไปเนี่ยผมอาจจะเติมเป็นพวกลูกกระจอกอะครับที่มันเป็นตัวเห็ดมั่งตัวผีมั่งผมไม่รู้ว่าตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยแม่งเก่าไปหรือยังนะไม่รู้ตัวละครใหม่ที่มันอัปเดตขึ้นมาแม่งเป็นยังไงบ้างอาจจะมีทีเล็กแต่ผมว่ามันไม่ใช่ตัวละครคลาสสิกอะครับคลาสสิกก็คือแก่นั่นเองดังนั้นผมขอเป็นตัวละครที่ผมรู้จักแล้วกันนะหาพื้นที่โล่งๆใส่เข้าไปอย่างตรงนี้ก็น่าจะสามารถใส่คุปป้าได้ตัวหนึ่งมั้งตรงนี้น่าจะใส่ผีได้สักตัวหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับลองดู proportion ที่มันเหมาะสมแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองวาดฉากใส่เข้าไปก่อนก็เป็นฉาก isometric เหมือนกันนะจ๊ะ ผมเห็นพื้นที่มันว่างๆนะครับผมก็ใส่ตัวฟอนต์มันไปด้วยมันจะได้ดูนี่แหละมาริโอแน่ๆแหละเอ้าพี่แล้วไหนบอกว่าห้ามใส่ตัว character ลงไปโต้งๆไงทำไมมึงใส่ซะเยอะเลย 2-3 ตัว 4 ตัวเพราะจริงๆแล้วมึงใส่เข้าไปได้ถ้าเกิดว่ามึงวาดเหมือนแต่ที่ไม่ให้ใส่อะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วน้องๆที่เพิ่งเริ่มวาดมือมันยังไม่ถึงครับแล้วมันอาจจะวาดแล้วมันไม่เหมือนถ้าเกิดวาดได้เหมือนมากๆเลยนะผมยินดีเลยที่จะให้ใส่เข้าไปแต่ถ้าเกิดมันวาดไม่เหมือนออกมาเนี่ยแม่งจะยิ่งเละตุ้มเป๊ะครับเลยบอกว่าให้น้องๆที่เริ่มใหม่เนี่ยใช้เป็นวิธีการตัดทอนจะดีกว่าหรือจริงๆไอการใช้ฟอนต์เอามาใส่ไว้ในงานเลยเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะมันก็เป็นการโชว์เอกลักษณ์ของตัวคอนเซปต์ของเราไปในตัวด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไอ isometric ก้อนนี้เนี่ยมันเป็นแค่ Creative Isometric หมายความว่ามันยังไม่ได้เอาไปใช้จริง ดังนั้นเองจะยัดอะไรใส่ลงไปอ่ะมันยังไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนู่นนี่นั่นใช้แค่จินตนาการอย่างเดียววาดให้มันน่ารักวาดให้มันเท่วาดให้มันสวยเป็นการฝึกเรื่อง concept design แต่ถ้าเกิดต่อไปจะไปต่อยอดพัฒนาไปเป็นตัวอาคารเอ่ยไปเป็นตัว interior เอ่ยงานมาริโอบางทีมันก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว นอกจากว่าเองจะไปออกแบบเป็น theme park มาริโออย่างเงี้ยโอเคใช้ได้เพราะฟังก์ชันมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยกับอาคารนั้นๆพื้นที่ภายในนั้นๆก็ต้องลองเอาไปพิจารณาดูแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับการคิด concept design เนาะเดี๋ยวผมจะลงสีให้ดูไอ้ส่วนที่มันโล่งๆอยู่อย่างเช่นพื้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเติมเป็นพื้นหญ้าให้แต่ว่าภาพรวม plain ๆผมอาจจะเร่ง speed ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตรงไหนมีอะไรน่าสนใจจะหยุดเวลาแล้วมาอธิบายในช่วงลงสีอีกทีหนึ่งแล้วกันเหมือนเดิมนะอะไรที่เป็น background ใหญ่ๆเราก็ลงมาก่อนครับแล้วก็ลงให้มันอ่อนๆด้วยอันนี้คือวิธีการจัดการการลงสีที่ง่ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างท้องฟ้าถ้าเราลงอ่อนเวลามันเหลื่อมสมมติเหลื่อมเข้าไปปื๊ดยังไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวนี้มันเข้มกว่าสีน้ำมันเข้มทับอ่อนได้แต่ก็ลงระวังระวังหน่อยแล้วกันพยายามอย่าให้มันออกนอกเส้นนะครับดีที่สุดถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าเข้มมันทับอ่อนได้แต่ก็ฝึกมือไปด้วย background ในที่นี้หมายถึงท้องฟ้ากับพื้นตรงนี้ครับที่ผมจะลงอ่อนส่วนตรงนี้เป็นพื้นเหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่มันจะต้องเด่นขึ้นมาผมก็จะลงให้มันน้ำหนักกลางๆนิดนึงนะครับส่วนโทนสีก็ออกมาจากมาริโอเลยมันจะค่อนข้างสดใสแล้วก็ฉูดฉาดเอาพี่แต่พี่เคยบอกว่า1งานควรจะใช้แค่2โทนขาวเทาดำไม่ใช่เหรอคะก็อันนี้มันมีธีมสีของเขาอยู่แล้วครับเราแค่ลอกยังไงมันก็ต้องเข้ากันอยู่แล้วเพราะเขาคิดมาให้แล้วเราแค่ลงให้เหมือนเท่านั้นเองถ้ามันออกมาเละก็แสดงว่าเองลงไม่เหมือนเนี่ยแล้วข้อดีอีกอย่างของการลงสีให้มันอ่อนๆก็คือสมมุติตรงนี้ผมปล่อยแห้งแล้วแต่เวลาผมจะมาลงช่วงต่อจากตรงนี้มันก็จะไม่เสียหายเพราะอ่อนเจออ่อนมันจะยังเชื่อมต่อได้อยู่หรือแบบพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยผมเว้นไม่ได้แล้วช่างแม่งลงทับไปได้เลยเดี๋ยวค่อยมาลงเสาให้มันเข้มขึ้นเนี่ยข้อดีเยอะแยะแต่ถามว่าต่อไปเองอยากจะลง background ใหญ่ๆให้มันเข้มได้ไหมได้ครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ผมขอลงแบบ basic ก่อน เนี่ยพื้นตรงนี้ก็สีเขียวเหมือนกันครับพื้นตรงนี้ก็สีเขียวแต่จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะโดดกว่าถามว่ามันต้องเข้มมากขนาดนั้นไหมจะเห็นได้ว่าแค่โทนสีเท่านั้นที่มันเข้มแต่ว่าผมยังคงความโปร่งไว้อยู่เพราะมันจะมีจุดที่ควรที่จะต้องเร่งเข้มมากกว่าตรงนี้ก็คือพวกวัตถุสิ่งของอย่างไอตัวท่อเนี้ยมันก็สีเขียวเหมือนกันเวลาที่ผมลงเนี่ยผมก็จะเร่งให้มันเข้มกว่าให้เนื้อมันข้นกว่าอันนี้สามารถทึบๆได้เลยแล้วมันก็จะเข้มกว่าพื้นน้ำหนักกลางของเราดังนั้นสีน้ำสำคัญครับในการแบ่ง layer อ่อนกลางเข้มไม่ใช่อ่อนกลางเข้มสิโปร่งกลางทึบแล้วกันน้ำเยอะน้ำกลางแล้วก็อันนี้เนื้อเยอะส่วนที่ผมลงเป็นแถบอย่างนี้แล้วเว้นขาวไว้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนวัสดุ metal เนาะเหล็กๆดังนั้นบางจุดผมจะให้มันขาวไปเลยผมขี้เกียจมาตบโปสเตอร์ทีหลังวัตถุมันชิ้นใหญ่ครับก็เว้นไปได้เลยแต่พยายามลงไอ้พวก layer ที่มันอ่อนอย่างพวก background อันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ layer ถัดมาอย่างพื้นตรงเนี้ยพวกเนี้ยให้เสร็จก่อนอันนี้ผมแค่ลงเป็นตัวอย่างให้ดูนะดังนั้นเดี๋ยวลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็ลงพวกพื้นจุดเด่นของ isometric เราก่อนนั่นแหละ ก็ลงรวมๆไว้ประมาณนี้นะครับแต่จะเห็นว่าไอ้เหี้ยยศมึงลงแล้วไม่เห็นคมชัดเลยไม่เห็น High Definition เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บ detail ครับเหลือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะเด้งด้วยขั้นตอนนี้นี่แหละเวลาน้องๆลงคลุมโทนสีทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะดูเบลอๆเพราะว่ามันจะต้องมีขั้นตอนการเก็บ detail ด้วยเก็บอะไรบ้างล่ะเงาตกกระทบเก็บ reflect แล้วก็เก็บพวกความคมชัดอย่างไอ้ตรงคำว่า Super Mario เนี่ยมันจมใช่ไหมเพราะว่าตัวสีเองมันก็เข้มขอบมันก็เข้มดังนั้นสิ่งที่เราต้องเพิ่มก็คือ reflect ครับเนี่ยพวกนี้คือการเก็บ detail นะจ๊ะแล้วมันก็จะคมขึ้นมาทาดาดังนั้นขั้นตอนพวกนี้ต้องอย่าลืมครับใส่ไปด้วยทุกงาน เป็นไงพอเก็บ detail ปุ๊บเด้งเลยหรืออย่างเช่นไอ้เหี้ยยศไอ้สัตว์ทำไมพื้นมึงอ่อนอย่างนี้วะไม่เห็นมี detail อะไรเลยใช่ครับเพราะว่าผมจะมาเติมหญ้าลงไปทีหลังเติมหญ้าก็แบบแนวการ์ตูนเลยก็นี่มันเป็นแบบการ์ตูนใช่ไหมล่ะจริงๆถ้าเกิดเติม detail เล็กๆขนาดนี้ก็ใช้เป็นสีไม้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมสีน้ำอะไรแล้วกันผมขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยพวกนี้คือการเก็บ detail แล้วงานมันก็จะจบได้แต่ว่าถ้าเกิดเองลงสีแล้วไม่ไปถึงขั้นตอนการเก็บ detail งานมันก็จะไม่จบมีอยู่เท่านั้น หรืออย่างต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดเก็บ detail มันเราก็อาจจะเก็บแต่ละช่องใบให้มันเรียบร้อยให้มันสีสลับกันก็เด้งครับเอ๊ะหรือใบข้างหน้านี้มันน่าจะมีเงาตกกระทบไปถึงใบข้างหลังก็ใส่ครับมันก็เท่านั้นครับ หรือคุณป้าคุณก็เติมเงาเนี่ยเงาตกกระทบเติมเข้าไปมันมีลักษณะยังไงแล้วเวลาถ้าเกิดมันจะเกิดเงาบนพื้นนี้ต้องเกิดในลักษณะไหนไอตัวเนี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาหรือปากมันอย่างนี้มันจมใช่ไหมเพราะว่ามันมีแต่สีเข้มเราก็ใส่เป็นสีอ่อนให้เขาปื๊ดนะก็เด้งแล้วดังนั้นเก็บ detail เนี่ยเก็บเป็นจุดๆไปครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นพื้นกระเบื้องเป็นไงอ่ะมันก็ต้องเป็นเงาสะท้อนใช่ไหมสะท้อนลงมา แล้วก็ fade ทิ้งไปปื๊ดหรืออย่างตัวอิฐครับที่เคยบอกว่าเอ้ยอิฐแต่ละอันมันก็น่าจะมีสีแต่ละช่องที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มาเพิ่มเช่นเดียวกับพื้นกระเบื้องด้วยเหมือนกันเนี่ยก็เก็บไปประมาณนี้ครับแล้วถ้าเกิดจุดไหนเส้นมันไม่คมหรือว่าเส้นมันหายก็ใช้เป็นปากกาไปตัดก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เคยสอนไปแล้วเนาะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ Creative Isometric ไม่ยากเลยใช่ไหมมันแล้วแต่จินตนาการน้องๆเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมเก็บต่ออีกหน่อยแล้วเดี๋ยวตามไปสรุปกันครับนี่ประโยคเด็ดไอ้สัสประโยคตัดจบ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าผมทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับพอดีวันที่อัดคลิปเนี่ยอยู่ดีๆผมก็แบบมึนหัวมากวันนั้นอัดต่อไม่ไหวเลยครับต้องรีบไปโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับหมอตรวจดูแล้วเขาบอกว่าอะไรหน้ากระดูกในหูครับมันเคลื่อนอะไรสักอย่างนี่แหละครับไม่ได้เป็นอะไรมากแต่แม่งวันนั้นแม่งปวดหัวจัดครับแต่ตอนที่อัดเสียงอยู่นี่ก็หายแล้วครับดังนั้นผมก็เลยมาทำให้ดูอีกรอบนึงเอาแบบที่ใส่ detail ยิบยิบเก็บรายละเอียดยับยับงานคมคมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าวิธีการคิดทุกอย่างเนี่ยเหมือนที่บอกไปในคลิปนั่นแหละ
Okay.
พยายามรีด concept ออกมาจากหัวให้ได้ก่อนครับว่าจะทำอะไรแล้วก็คิดถึง element ที่น่าจะเกิดขึ้นภายในงานว่ามันควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเราจะได้มีชุดข้อมูลมาจับใส่งานเราอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดวาง story เรื่องราวไว้ด้วยก็จะยิ่งดีครับงานจะได้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะสำหรับงานดีไซน์ครับผมพักไว้เท่านี้ก่อน EP หน้าครับมาต่อกันที่เรื่อง Drawing กันละคราวนี้ครับมาที่เรื่องไอ้นี่ครับของสานโอ้โหน้องๆกลัวมากๆที่จะวาดไอ้พวกสิ่งนี้เพราะเข้าใจว่า detail แม่งยุบยับไปหมดครับยิ่งจุดสานนี่แหมกูแม่งจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีวะเอาเป็นว่าพวกผมเข้าใจครับและนี่ก็คือ Art Trick ไงล่ะวะยังไงจะมี trick ดีๆที่ทำให้การวาดของน้องๆการออกแบบของน้องๆเนี่ยง่ายขึ้นแน่นอนนะครับของสานนี่ก็เช่นกันแต่ว่าจะเป็น trick อะไรรอติดตามต่อ EP หน้านะครับกับไอ้นี่แหละกระติบครับรูปทรงมันง่ายสุดและมาเจาะกันที่เรื่องการสานเลยนะดังนั้นครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระความรู้จาก Channel เรากดกระดิ่ง notification ไว้ได้เลยครับคลิปหน้ามาเมื่อไหร่เนี่ย YouTube มันจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะแล้วก็ฝากกันช่วยกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับ Channel ของพวกเราด้วยนะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเรามากๆละครับสำหรับ EP นี้ครับลาไปก่อนเจอกัน EP หน้ากับการ Drawing นะจ๊ะสวัสดีครับบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า